สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาต่อ ปุ่มกดสตาร์ท ใน Honda EK มีกล่องมาให้ครับ มีอุปกรณ์ครบ ก็มี ห่วง วงแหวน มีคู่มือมาให้ครับ คู่มือก็จะเป็นภาษาอังกฤษ ค่อยๆแปลไปครับ ต่อก็ต่อตามนี้เลย เรามาดูสีสายไฟ เวลาต่อกันครับ ปลั๊กแรก ก็จะเป็น ห่วงวงแหวน ปลั๊กที่2ทั้งหมดจะมี4ปลั๊กนะครับ ปลั๊กที่2นี่จะเป็น สีฟ้าขาว ต่อเข้ากับสวิตช์ไฟเบรก เป็นไฟบวกนะครับ ไฟเบรกจะเป็นไฟบวก ส่วนสีน้ำตาลขาว ไม่ต้องใช้ครับ ตัดทิ้งได้เลย มาดูสีขาว สีขาว จะเป็นออน1ครับ ต่อเข้ากับสวิตช์กุญแจออน1สีน้ำเงินครับจะเป็น ACC ต่อเข้ากับสวิตช์กุญแจ ACC สีน้ำตาล จะเป็นออน2ครับ แล้วก็มีสีแดง สีแดงข้างล่างนะครับ เป็นไฟบวก ต่อเข้ากับแบตเตอรี่ได้เลย สีดำลบ หรือลงตัวถังก็ได้ครับ แบตเตอรี่ก็ได้ครับ สีเหลืองนี่สตาร์ทครับ สีเหลืองสายสตาร์ท ส่วนไอ้ตัวนี้ ปุ่มกดสตาร์ท ก็เสียบตามช่องนี้เลยครับ ปุ่มสตาร์ท ก็ตามนี้ครับ มาดูสายไฟในรถ สวิตช์กุญแจนะครับ ผมตัดออกมาเลยครับ ไม่ได้ใช้ ใช้ปุ่มกดอย่างเดียว ไม่ใช้กุญแจเลยครับ มีอยู่5เส้น มีสีขาว ใบตรงครับ สีดำขาว เป็น สตาร์ทครับ ส่วนสีเหลือง เป็น on 1ครับ สีเหลือง ขาวดำ ACC ครับขาวดำเป็น ACC ส่วนดำเหลือง เป็น on 2ครับ ก็ต่อตามนี้แหละครับ เดี๋ยวมาต่อกันครับ